โอเค วันนี้ผมมีแปลนบ้านนะฮะ ที่ผมไปดูมาจาก ช่องฝรั่งนะครับ เครดิตจะขึ้นให้ตรงหน้าจอนะ คือมันเป็นบ้านที่แบบว่า คือแบบสร้างง่ายแล้วก็เข้าง่ายออกง่ายนะครับ ก่อนอื่นก็ตัดไม้ก่อนเลย ใช้ไม่เยอะนะฮะไม้ แบบว่าสร้างให้ดูห้องเดียวก็พอ ความสูงแล้วก็ความกว้างนี่จะประมาณสูงเนี่ย 12 บล็อกนะฮะ กว้าง 5 บล็อกนะครับ แล้วก็ใช้กำแพงแค่ 6 ชิ้นนะครับ ก็สามารถทำให้ NPC อยู่ในบ้านได้แล้วนะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห สุดยอดมากเลยอะ ฮันแน่ ชอบเล่นเครื่องเปล่า น่าจะเยอะพอแล้วแหละ ต้นไม้ใหญ่มากเลยนะ จุดเกิดเราจะอยู่ประมาณแถวๆนี้ใช่ไหม เราจะขุดตรงนี้ออกนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับบ้านฮะ อันนี้ผมจะสร้างบ้านให้สูงเฉย เพื่อว่า เวลาเข้า hard mode มันจะได้ไม่ลำบากนะครับ สร้างบ้านสูงๆนะ เอาสูงประมาณนี้แหละ จากนั้นก็ ใช้นี่นะครับ คราฟมาประมาณ 40-50 อัน สลับห้องหนึ่งมั้ง ผมไม่แน่ใจในส่วนตรงนี้นะ สร้างออกมา ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ กว้าง 5 นะฮะ สร้างไปฝั่งละ2 แล้วก็สูง ขึ้นไป 12 นะครับ อาจจะ 13 ถ้านับรวมไอ้ข้างล่างด้วยที่เป็นแผ่น โอเค ตรงนี้ได้แล้ว คือมันนับไม่ยากนะฮะ คือแบบแค่สุดระยะของเราก็แค่นี้แหละ จากนั้นก็ โอ๊กคราฟนะฮะ แล้วก็หาสลามที่อยู่ข้างล่างนี่ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็จะได้บ้านแล้วนะครับ โอเค มีสลามแล้ว เราจะเอาสลามมาทำทอสนะฮะ เพื่อให้ความสว่างกับบ้าน ตรงนี้ขุดออกนะครับ เราจะได้เดินขึ้นได้ ชึบ ชึบ ครับเก้าอี้ก่อนแล้วกัน กำแพงใช้ คราฟมาแค่2ครั้งก็พอฮะ แล้วก็ทอช อันแรกนะฮะ มันจะอยู่บนหัวเรา คือบล็อกที่4นั่นเองนะฮะ ประมาณบล็อกที่4 อันนี้ก็จะเป็น บล็อกที่6นะครับ วางทอชไว้ตรงกำแพงอันที่2นะฮะ เรามาดูกันว่า จะอยู่ได้ไหม <laughs> บ้านอย่างนี้มันดูอยู่ได้ไงวะดูสิเห็นไหมมันปักป้ายให้ NPC อยู่ได้นะฮะ ก็ สร้างเพิ่มไปสักประมาณ 22-24 ห้องนะฮะ ยาวไปทางซ้ายทางขวาก็จะ พอจะให้ NPC อาศัยอยู่ได้ทั้งหมดแล้วนะครับ ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะ แล้วก็อย่าลืมตามไปดูเครดิตช่องที่ผมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ